สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 24 สิงหาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 3 คนดิฉันนีที่การกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ จะต้องคุยกันอย่างแน่นอนคือประเด็นสถานการณ์อัฟกานิสถานนะคะ สถานการณ์โควิดทั่วโลกและจะปิดท้ายกันวันนี้ด้วยผลกระทบจากไฟป่า ซึ่งสะเทือนเรียกว่าสถานการณ์ทั้งในสหรัฐ แล้วก็หลายพื้นที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ ไปเริ่มกันที่คุณรัตพลก่อนเลยมาอัปเดตสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน และประเด็นที่ผู้นำสหรัฐระบุว่าเส้นตายถอนทหารจากอัฟกานิสถาน 31 สิงหาคมนั้นอาจจะเกินกว่ากรอบนั้น ขณะที่ฝ่ายตาลิบันเองก็ออกมาเตือนนะคะว่าสหรัฐไม่ควรที่จะเลยเส้นตายดังกล่าวใช่ไหมคะ
ครับผมเริ่มที่ข่าวล่าสุดนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตที่สนามบินกรุงคาบูครับกองทัพเยอรมนีรายงานในวันจันทร์นะครับว่าเกิดการยิงต่อสู้กันทางด้านนอกประตูทางทิศเหนือของสนามบินกรุงคาบูนะก็ที่เป็นข่าวทราบกันว่าคนจำนวนหลายพันหรือว่านับหมื่นเนี่ยออกกันอยู่เพื่อที่พยายามที่จะหนีออกจากอัฟกานิสถานหลังจากที่ตาลิบันเนี่ยครองอำนาจยึดครองประเทศเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมนะครับเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะครับที่สนามบินกรุงคาบูเนี่ยทำให้มีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอัฟกานิสถานเนี่ยเสียชีวิตไป1รายแล้วก็บาดเจ็บ3รายนะครับโดยทหารของเยอรมนีแล้วก็สหรัฐนั้นเข้าร่วมในการยิงต่อสู้ด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยสืบเนื่อง ต่อจากที่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต7รายในวันอาทิตย์นะครับโดยในวันอาทิตย์เนี่ยกลุ่มทาลิบันก็กล่าวหาอเมริกาครับว่าเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการจลาจลเมื่อวันอาทิตย์ที่สนามบินดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต7รายนะครับโดยผู้นำสูงสุดของทาลิบันนะครับอาเมียร์คานมุตตะกีนะครับบอกว่าทั่วอัฟกานิสถานนั้นมีแต่สันติภาพนะครับแล้วก็มีแต่ความสงบยกเว้นแต่ที่สนามบินกรุงคาบูเท่านั้นนะฮะเขาบอกว่าอำนาจแล้วก็ศักยภาพของอเมริกาที่มีอยู่ทั้งหมดรวมทั้งการที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้ให้ความสำคัญโดยตรงต่อปฏิบัติการอพยพประชาชนเนี่ยเกิดการจลาจลจึงถือว่าเป็นความล้มเหลวของฝ่ายสหรัฐนะครับผู้นำทาลิบันผู้นี้เน้นย้ำนะครับว่าอัฟกานิสถานเนี่ยต้องการให้เกิดความสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐแล้วก็ประชาคมโลกแต่ว่าความวุ่นวายที่สนามบินกรุงคาบูเนี่ยทำลายค่านิยมของทาลิบันในหมู่ชาวอัฟกันนะครับ นายมุตตากีเนี่ยบอกด้วยว่าเหตุจลาจลที่สนามบินกรุงคาบูเนี่ยส่งผลให้สนามบินต่างๆทั่วอัฟกานิสถานยกเลิกเที่ยวบินที่ขนย้ายประชาชนเข้าและออกกรุงคาบูแล้วก็ทำให้วิกฤตอัฟกานิสถานนั้นรุนแรงขึ้นครับ จากเรื่องนี้คุณอธิการผมจะพูดถึงเรื่องบทบาทของอเมริกาบ้างนะครับในการนำคนออกจากอัฟกานิสถานท่ามกลางความโกลาหลครั้งนี้นะครับตอนนี้รัฐบาลอเมริกันเนี่ยก็เร่งที่จะทั้งถอนทหารแล้วก็อพยพคนออกจากอัฟกานิสถานนะท่ามกลางคำขู่ของฝ่ายตาลิบันบอกว่าถ้าไม่เอาทหารออกณสิ้นเดือนสิงหาคมตามที่กรอบเวลาที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้เสนอไว้เนี่ย ทางอัฟกานิสถานก็มองเห็นว่าจะเป็นปัญหานะครับ ทั้งนี้นะครับเส้นตาย31สิงหาเนี่ยเป็นกรอบที่ไบเดนเนี่ยวางเอาไว้ให้สหรัฐสำหรับการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ ผู้นำสหรัฐได้มีถ้อยแถลงนะครับบอกว่า ก็หวังนะครับว่าจะสามารถนำคนอเมริกันแล้วก็ชาวอัฟกันที่เคยช่วยสหรัฐเนี่ย ออกมาจากอัฟกานิสถานภายในเส้นตาย31สิงหาคมซึ่งถ้านับไปก็คืออีกสัปดาห์หนึ่งจากนี้นะครับแต่ว่าตัวโจไบเดนเองเนี่ยก็ พูดในลักษณะที่ว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะต้องขอเวลาเพิ่มนะฮะ จากนั้นก็เลยมีปฏิกิริยาจากฝ่ายอัฟกันนะครับโดยโฆษกซูเฮลชาฮีนของฝ่ายตาลิบันเนี่ยกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับช่อง Sky News ครับว่าการยืดเส้นตายนี่อาจจะหมายถึงว่าอเมริกาเนี่ยอยากจะอยู่ในอัฟกานิสถานต่อนะจะเป็นการยึดครองอำนาจในอัฟกานิสถานต่อเนื่องหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการยั่วยุให้มีปฏิกิริยาตอบโต้จากฝ่ายตาลิบันด้วยนะครับ โดยเป็นที่คาดหมายนะครับว่าประธานาธิบดีไบเดนอาจจะถูกถามโดยฝ่ายผู้นำของอังกฤษ นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันในวันอังคารนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นมีนัดหมายกันที่จะคุยกันภายใต้กรอบกลุ่ม G7 ซึ่งก็คือประเทศมหาอำนาจโลกฝ่ายประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ ตอนนี้มาดู ว่าสหรัฐเนี่ยอพยพคนได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับรายงานล่าสุดนะครับบอกว่า คาดว่าณสิ้นเดือน สิ้นวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นวันที่สามารถอพยพคนได้มากที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงคือเขาบอกว่าเป้าหมายคือ 10,400 คนถ้าทำได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอพยพคนออกจากอัฟกานิสถานมากที่สุดตั้งแต่เริ่มมีภารกิจเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องบินของพันธมิตรอเมริกันที่ระดมช่วยนะครับบอกว่าน่าจะนำคนออกมาเพิ่มได้อีกราว 5,900 คนนะครับแถมจากนั้นนะครับทางฝ่ายของกระทรวงกลาโหมสหรัฐรัฐมนตรีลอยออสตินนะครับบอกว่าได้สั่งให้เครื่องบินพาณิชย์ ของ 6 สายการบินจำนวน 18 ลำเนี่ยรอรับช่วงจากคนที่ออกมาจากอัฟกานิสถานแล้วอยู่ที่จุดที่อื่นนะฮะ ที่ก็จะรับไปจากนี้ไปที่อีกประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นทางฝ่ายกลาโหมก็บอกว่าเครื่องบินพาณิชย์เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ฝ่ายทหารอเมริกันเนี่ยโฟกัสความพยายามไปที่นำคนออกจากกรุงคาบูให้ได้เต็มที่มากที่สุดนะครับ เอาล่ะทำเนียบขาวบอกนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมีคนบินออกมาจากอัฟกานิสถานแล้วประมาณ 37,000 คนนะตั้งแต่ที่ตาลิบันยึดอำนาจไปแล้วก็ตัวประธานาธิบดีอัชรัฟ กานีเองเนี่ยก็ได้อพยพหนีไปอยู่ที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวนะครับว่าคนอัฟกันทุกรายที่บินตรงมาสหรัฐเนี่ยอาจจะรับการตรวจประวัติว่าไม่ได้มีประวัติเป็นอันตรายต่อทางอเมริกันนะถึงแม้ว่าโจไบเดนทั้งจะยืนยันความรัดกุมของกระบวนการต่างๆนะแล้วก็ยืนยันถึงความจำเป็นที่จะถอนทหารออกมาจากอัฟกานิสถานเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังถูกตำหนินะครับจากทั้งพรรคเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันว่า ภารกิจหรือว่าปฏิบัติการนำคนออกจากอัฟกานิสถานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปอย่างโกลาหลนะครับแล้วก็ผลนี้ก็สะท้อนมาที่การถามประชาชนด้วยนะครับโดยโพสต์ของ CBS เมื่อวันอาทิตย์ระบุนะครับว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่นั้นคิดว่าการถอนทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานนั้น ดำเนินไปอย่างย่ำแย่ถึงย่ำแย่ระดับหนึ่งนะก็ นั่นเป็นคนส่วนใหญ่แล้วถ้าถามว่าคนอเมริกันเห็นด้วยกับการถอนทหารหรือไม่เนี่ยผลโพลบอกว่า63%เนี่ยเห็นด้วยแต่ว่ามีเพียงแค่47%ที่ยอมรับผลงานการปฏิบัติการภารกิจอพยพคนออกจากอัฟกานิสถานครับคุณนิติการ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ในอัฟกานิสถานนั้นก็ถือว่ายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนาทีต่อนาทีเลยนะคะตลอดช่วงสัปดาห์นี้ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องสั้นๆนะคะเพราะว่าธงชาติอัฟกานิสถานนั้นจะโบกสะบัดในพิธีเปิดโตเกียวพาราลิมปิกในวันอังคารนี้นะคะแม้ว่าจะไม่มีนักกีฬาอัฟกันเข้าร่วมในการแข่งขันที่กรุงโตเกียวเลยก็ตามจริงๆแล้วอัฟกานิสถานจะมีนักกีฬาพาราลิมปิก2คนที่จะเข้าร่วมนะคะโดยเป็นนักกีฬาพาราเทควันโดและนักกีฬาขว้างจักรแต่ว่าทั้งคู่นั้นไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้หลังจากกลุ่มตาลิบันยึดครองประเทศเมื่อ 15 สิงหาคมนี้ค่ะเอาละค่ะขยับไปที่คุณคมสันกันบ้างนะคะซึ่งจะมาอัปเดตภารกิจของรองประธานาธิบดีสหรัฐในการเยือนเอเชียสักหน่อยค่ะ
ครับถือว่าเป็นอีกข่าวนะครับที่หลายคนให้ความสนใจครับกับการเดินทางของรองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริสครับที่เดินทางเยือนภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยในช่วงวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสครับเข้าร่วมการแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงและก็ได้กล่าวย้ำนะครับถึงภารกิจที่สำคัญ ซึ่งรองประธานาธิบดีแฮร์ริสนะครับกล่าวว่าการเยือนครั้งนี้ครับเพื่อที่จะส่งเสริมความมีระเบียบในระดับสากลที่เป็นไปตามกฎต่างๆรวมทั้งจะส่งเสริมการมีเสรีภาพในการเดินทางขนส่งนะครับซึ่งรวมถึงพื้นที่ทะเลจีนใต้ รายงานข่าวระบุนะครับว่าระหว่างการประชุมรองประธานาธิบดีแฮร์ริสและก็นายกรัฐมนตรีลีนะครับทั้งสองฝ่ายได้หยิบยกหลากหลายประเด็นที่มาพูดคุยกันซึ่งรวมถึงเรื่องของวิกฤตด้านอากาศของโลกแล้วก็อีกหัวข้อครับที่สำคัญก็คือการระบาดของโคโรนาไวรัสรวมทั้งความร่วมมือในประเด็นการป้องกันวิกฤตสาธารณสุขที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนกำหนดการในวันถัดไปนะครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสครับมีตารางที่จะพบกับผู้นำภาคธุรกิจในสิงคโปร์เพื่อที่จะถกกันในประเด็นการส่งเสริมห่วงโซ่อุปทานก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศเวียดนามครับซึ่งรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าเหตุผลของการเดินทางเยือนอาเซียนในครั้งนี้เพื่อที่จะส่งสัญญาณครับว่าประเทศสหรัฐเป็นผู้นำโลกแล้วก็สหรัฐจะมุ่งมั่นครับทำตามบทบาทนี้อย่างจริงจังครับคุณนิติการครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะคะเอาละค่ะกลับมาที่สถานการณ์โควิดอย่างที่เราทราบกันไปนะคะว่าในที่สุดแล้วทางองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA ก็รับรองวัคซีนโควิดของไฟเซอร์เต็มรูปแบบแล้วในวันจันทร์นะคะโดยรัฐบาลสหรัฐนั้นเชื่อว่าการรับรองวัคซีนแบบเต็มรูปแบบจะโน้มน้าวให้คนอเมริกันจำนวนมากหันมาฉีดวัคซีนโควิดกันสักทีนะคะหลังจากทาง FDA รับประกันความปลอดภัยและประสิทธิผลของวัคซีนชนิดดังกล่าวนะคะขยับไปที่อิสราเอลกันค่ะเพราะว่ามีผลวิจัยที่ระบุว่าวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 นั้นจะลดความเสี่ยงที่จะติดโควิดได้ 4 เท่านะคะสำหรับผู้สูงอายุโดยการวิจัยนี้เนี่ยเปิดเผยโดยทางกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลและก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากสถาบันเกิร์ตเนอร์และสถาบัน KI นะคะที่บอกว่าภูมิคุ้มกันของผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีที่รับวัคซีนเข็ม 3 ของไฟเซอร์นั้นเพิ่มขึ้นมากกว่าผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีน 2 เข็มไปถึง 4 เท่าตัวนะคะนอกจากนี้วัคซีนโควิดเข็ม 3 จะช่วยลดความเสี่ยงของการป่วยหนักรวมถึงการเข้าโรงพยาบาลเพราะโควิดลงได้ 5-6 เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะขยับไปที่ไต้หวันกันสักหน่อยค่ะเปิดตัวโครงการฉีดวัคซีนโควิดที่ผลิตเองในไต้หวันนะคะแล้วก็ทางประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยก็เข้ารับการฉีดวัคซีนดังกล่าวด้วยตัวเองเป็นคนแรกในวันจันทร์นะคะอย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์และทีมแพทย์จำนวนมากออกมาแสดงความกังวลต่อวัคซีนโควิดชนิดนี้ซึ่งผลิตโดยบริษัท Medigen Vaccine Biologics Corporation ในกรุงไทเปเนื่องจากว่ายังไม่ผ่านการรับรองฉุกเฉินจากหน่วยงานภาครัฐนะคะจากไต้หวันไปอินโดกันสักหน่อยค่ะรองผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาอามัดริเซียแพทเรียกล่าวในวันอาทิตย์นะคะว่าเมืองหลวงของอินโดนีเซียตอนนี้ไปถึงระดับที่มีภูมิคุ้มกันหมู่ในการป้องกันโควิดแล้วแต่ทางผู้เชี่ยวชาญด้านการระบาดวิทยาแห่ง University of Indonesia ได้กล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ารองผู้ว่าเพทเรียนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจว่าภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไรหลังจากที่รองผู้ว่าแพทเรียนั้นได้บอกว่าประชากรกรุงจาการ์ตามากกว่า 54% ได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะและวัคซีนส่วนใหญ่เป็นของซีโนแวคของจีนและปิดท้ายกันที่นิวซีแลนด์นะคะประกาศล็อกดาวน์ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นี้จากเดิมที่สิ้นสุดในวันอังคารหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น 35 รายในวันจันทร์ค่ะเอาละค่ะมาปิดท้ายกันวันนี้นะคะด้วยสถานการณ์ไฟป่าในสหรัฐรวมถึงหลายพื้นที่ทั่วโลกก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปีนะคะวันนี้คุณคมสันมีรายงานการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบจากควันไฟป่าที่ส่งผลร้ายทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวด้วยใช่ไหมคะคุณคมสันคะ
ครับไฟป่าคือหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับว่ากันว่าถ้าเกิดเราไปดูภาพถ่ายผ่านดาวเทียมของนาซานะฮะเราจะเห็นว่ามีไฟป่าลุกไหม้ในทุกทวีปทั้งอเมริกา อเมริกาใต้แอฟริกาออสเตรเลียรวมถึงทวีปเอเชีย หลายคนคงจะมีภาพจำนะครับว่าไฟป่าอาจจะเกิดจากธรรมชาติ อากาศแห้งๆนะฮะฟ้าผ่าลงมากลายเป็นไฟที่ลุกไหม้ แต่ถ้าเกิดเรามองเจาะลงไปนะครับที่ประเทศสหรัฐข้อมูลจากสำนักงานอุทยานแห่งชาติของสหรัฐบอกไว้ครับว่าในปี 2000 ถึง 2017 ไฟป่าในสหรัฐเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับด้วยสัดส่วนสูงถึง 85% มีทั้งเกิดจากการทิ้งก้นบุหรี่ไปตั้งแคมป์แล้วไม่ดับกองไฟหรือที่น่ากังวลที่สุดครับคือการลอบวางเพลิง แน่นอนครับผลกระทบของไฟป่ามีหลากหลายมิติหนึ่งในนั้นคือเรื่องของควันไฟ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าควันไฟจากไฟไหม้ป่านะครับมีสารเคมีผสมอยู่เป็นจำนวนหลายร้อยชนิดซ้ำร้ายครับถ้าเกิดไฟป่าลามไปเผาบ้านเรือนครับควันที่เกิดขึ้นจะมีสารเคมีที่เป็นพิษจากวัสดุก่อสร้างปะปนเข้าไปมากยิ่งขึ้น ในด้านสุขภาพครับควันไฟมีอนุภาคเล็กๆที่กระจายอยู่ในอากาศคนที่สูดหายใจเข้าไปนะครับปอดก็จะอ่อนแอลงนานๆไประบบภูมิคุ้มกันจะมีปัญหาอาการเจ็บป่วยต่างๆก็จะตามมา สำนักข่าว AP ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญรวมถึงผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟป่านะครับคนแรกเป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดสเตทยูนิเวอร์ซิตี้เจฟเพียสเขาพูดในทำนองที่ว่าแม้เราจะอยู่ไกลมากจากจุดที่เกิดไฟป่านะครับตรงที่อาศัยอยู่อาจจะเห็นควันแต่ว่าไม่มีกลิ่นไหม้เขาบอกว่าก็อาจจะมีอันตรายอยู่ก็ได้ครับคนที่มีปัญหาด้านระบบการหายใจอาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ วิธีการรับมือสภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของควันไฟจากไฟป่าคร่าวๆครับจะต้องพยายามลดกิจกรรมกลางแจ้งและถ้าเกิดอยู่ในตัวอาคารนะครับก็ควรที่จะหมั่นเช็คเครื่องกรองอากาศสุดท้ายครับการเลือกที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยถ้าเป็นไปได้ครับให้เลือกหน้ากากประเภท N95 นะครับเพราะว่าจะช่วยคัดกรองอนุภาคจากควันไฟได้ดี เอาจริงๆครับเรื่องไฟป่าไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวต่อไปนะครับจากตัวเลขของศูนย์ไฟป่าระหว่างหน่วยงานแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า National Interagency Fire Center นะครับบอกว่าปัจจุบันนี้ครับมีไฟป่าในโซนตะวันตกของสหรัฐเกิดขึ้นอย่างน้อย 80 จุด และเมื่อเราครับมองไปที่ประเทศแคนาดาเคยมีสถิติระบุบอกไว้นะครับว่าบางปีที่แคนาดาครับมีไฟป่ามากกว่า 4,500 ครั้งเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญด้านควันไฟป่านะครับแดนเจฟฟี่จากมหาวิทยาลัย University of Washington เขาประเมินไว้ว่าไฟป่าในภาคตะวันตกของสหรัฐนะครับน่าที่จะโหมไหม้ตลอดช่วงซัมเมอร์แล้วก็มองว่าจากเหตุการณ์นี้ครับจะส่งผลให้คุณภาพอากาศของทั้งประเทศน่าที่จะย่ำแย่ลงมากกว่าปกติในปีนี้ครับคุณนิติการครับ
เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีไฟป่าที่เกิดขึ้นทางฝั่งแคลิฟอร์เนีย และดิฉันต้องใช้คำว่าไฟป่าจากทางนู้นนะคะ สร้างความกังวลมาถึงคนทางนี้ เพราะว่าทำให้เราไม่สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เป็นระยะประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และเว็บไซต์ voathai.com ของเรามี section พิเศษเกาะติดสถานการณ์อัฟกานิสถานให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี